คลิปเสียงสั้น การฝึกขอบคุณในทุกเช้า เพื่อให้เรานั้นมีพลังบวกค่ะ เช้าของวันใหม่อันสดใส ฉันขอขอบคุณแสงพระอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามา นอกหน้าต่าง เพื่อบอกฉันว่า ตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้วนะ ฉันขอขอบคุณเสียงนกร้องที่ทำให้ฉันรู้ว่า สิ่งมีชีวิตยังคงต้องดำรงชีวิตต่อไป ฉันค่อยๆลืมตาขึ้นมามอง ที่นอนที่แสนสวยของฉัน ฉันมองไปรอบๆห้อง ห้องนอนอันน่าอบอุ่นห้องนี้ ทำให้ฉันนอนหลับอย่างสบาย สุขกายสบายใจ ฉันขอขอบคุณชุดเครื่องนอนของฉัน ที่ทำให้ฉันได้หลับฝันดี เหมือนอยู่ในนิยาย ฉันขอขอบคุณผ้าห่มแสนอบอุ่น หมอนอันนุ่มนวล และความอบอุ่นของอ้อมกอดของตัวฉันเอง ฉันค่อยๆเอามือมากอดที่หน้าอกของตัวเอง และบอกกับตัวเองว่า ฉันโชคดีมากที่มีลมหายใจในวันนี้ ได้ลืมตาขึ้นมาพบวันใหม่ ที่เป็นวันมหามงคล ฉันโชคดีมากที่ฉันมีร่างกายที่แข็งแรง ฉันโชคดีมากที่ฉันลืมตาขึ้นมาอีกวัน และเป็นวันที่ฉันรู้ได้แน่นอนว่า ฉันจะได้รับสิ่งดีๆรอบตัว ฉันขอขอบคุณ หู ตา จมูก ปาก อวัยวะบนหน้าของฉัน และขอขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน สุขภาพร่างกายฉันช่างแข็งแรงเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของฉัน จากนั้นให้ทุกคนค่อยๆยิ้มที่มุมปากของตัวเองนะคะ ขณะที่ฟังไปก็สามารถยิ้มไปด้วยได้ค่ะ ฉันขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่แสนน่ารักของฉัน ฉันขอขอบคุณเจ้านายหรือกิจการที่ฉันได้ร่วมงานด้วย ช่างมีเมตตากับฉันเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณสมองเพชรอันล้ำค่าของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม และมีอัจฉริยะมากมายเหลือเกิน ฉันขอขอบคุณความเข้มแข็งของหัวใจของฉัน ที่วันนี้มันพองโตและร่าเริง พร้อมที่จะสู้และลุยกับทุกงาน ฉันขอขอบคุณ วันนี้ฉันได้ทานอาหารจานโปรด และเป็นอาหารที่อร่อยมาก ขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณทุกๆงาน ทุกๆอาชีพ ทุกๆอย่างที่ได้รับมอบหมาย ฉันจะทำมันเต็มที่และเต็มหัวใจของฉัน ขอขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันได้รับ และฉันรู้ว่าฉันจะได้รับมันเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ฉันขอขอบคุณ ลูกค้าที่แสนน่ารัก และคอยสนับสนุนเกื้อกูลฉันตลอดมา ขอขอบคุณเพื่อนมนุษย์ทุกคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อารีสำหรับฉัน ขอบคุณ พลังงาน พลังบุญ พลังความดี ทั่วโลกทุกสรรพสิ่งที่ฉันได้เจอในวันนี้ มีแต่เรื่องมหามงคล ฉันขอขอบคุณ ทุกอย่างในชีวิตในวันนี้ มันช่างราบรื่นซะเหลือเกิน ขอขอบคุณ อารมณ์ของฉันในวันนี้ ที่ดียอดเยี่ยม และเป็นอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใส อย่างเปรียบที่หาไม่ได้ ฉันขอขอบคุณ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันสามารถเสกทุกอย่างอย่างง่ายดาย และขอขอบคุณ ผู้มีพระคุณทุกท่านที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนฉันตลอดมา ฉันเชื่อว่า วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นที่ดีที่สุด ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และคนรอบข้างในชีวิตของฉัน ขอขอบคุณจักรวาลนะ ที่จัดสรรเรื่องดีๆให้ฉัน ฉันได้รับสิ่งดีๆที่จักรวาลจัดสรรให้ ฉันมั่งคั่งเหลือเกิน ฉันมีความสุขจากโลกภายใน เติมเต็มหัวใจของฉันเหลือเกิน ฉันจะไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือปัญหาใดๆที่เข้ามา เพราะฉันรู้ว่าจักรวาลจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ และฉันรู้ว่าฉันจะจัดการกับทุกปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจ รักตัวเองที่สุด และรักจักรวาลนี้ที่สุด ขอบคุณ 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 หลังจากที่ฟังการฝึกเทรนจิตเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้ว ขอบคุณเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนลุกจากที่นอนเพื่อไปทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้เลยค่ะ และถึงตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ให้ทุกๆท่านยืนมองที่หน้ากระจก มองตัวเองผ่านกระจก แล้วยิ้มให้กว้างที่สุด ในขณะที่มองนั้นให้ชื่นชมว่าฉันสวยที่สุด ฉันเก่งที่สุด ฉันทำได้ ฉันมั่นใจ ยิ้มให้กว้างออกมาจากหัวใจ และบอกกับตัวเองว่า วันนี้จะเป็นวันที่ฉันอารมณ์ดีเบิกบานที่สุด ขอขอบคุณชีวิตที่ยอดเยี่ยมของฉัน วิธีนี้จะทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และเพิ่มพลังบวกให้กับตัวคุณเองได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ด้วยรักและส่งพลัง ฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่องของโค้ชกุ๊กไก่ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านจากหัวใจค่ะ